นับถอยหลังอีก ห้า ตอน KAMEN RIDER GAVV ก็จะอวสานกันแล้วนะครับ เรื่องราวก็เรียกว่าเข้มข้น จนผมเองก็มองไม่ออกว่า เรื่องนี้จะจบลงยังไงกันแน่ ส่วนตัวผมว่าก็คงจบสมบูรณ์ ไม่ได้มีความรู้สึกค้างคา จนต้องคิดว่ามีภาคต่อ ยังไงยังไง พระเอกก็ต้องชนะตัวร้ายกันแน่ๆล่ะ แต่จะเก็บศัตรูที่เหลือกันได้ทันไหม เรื่องนี้ก็แทบไม่มีข่าวว่านอกแผนกันเลย ผมก็คิดว่าทีมงานก็น่าจะทำออกมากันได้ดี ยังไงก็คงต้องมารอลุ้นกันนะครับ แล้วก็มาพูดถึงเรื่องราวของตอนนี้กันบ้าง ก็คงเรียกได้ว่าปูทางเข้าสู่ตอนจบกันจริงๆ นี่เอลฟที่ไล่ตามโกชิโซ จนได้มาถึงร้านแฮปปี้พาเระที่โชมะทำงานอยู่ โชมะรู้สึกตกใจ แต่ทว่านีเอลฟกลับเสนอให้โชมะมาเป็นผู้นำคนใหม่ของตระกูลสโตมักนีเอลบอกว่าเขาต้องการพลังของโชมะเพื่อยึดบริษัทสโตมักคืนจากประธานาธิบดีบ็อกกาแล้วก็รีเซล ซึ่งการก้าวขึ้นเป็นผู้นำของโลกกรานิวนั้นจำเป็นต้องใช้ทั้งความแข็งแกร่งทางด้านร่างกาย สติปัญญา ความเข้มแข็งทางจิตใจ และความทะเยอทะยาน นีเอลฟก็ได้คาดเดาไว้อยู่แล้วว่าโชมะอาจจะมีพลังบางอย่างที่คาดไม่ถึงซ่อนเอาไว้กันอยู่ เพราะตอนที่โชมะและแม่ของเขากำลังจะถูกเปลี่ยนเป็นฮิโตเพรส มีเพียงแม่ของโชมะเท่านั้นที่ถูกบีบอัด ส่วนโชมะกลับรอดพ้นมาได้ และการที่โชมะสามารถหลบหนีจากโลกกรานิวส่วนหนึ่งก็เพราะการช่วยเหลือของนีเอฟนั่นเอง แต่ถึงอย่างนั้นโชมะก็ไม่ต้องการที่จะตอบแทนนีเอฟแม้ว่านีเอฟจะเคยช่วยเขาไว้ก็ตามนีเอฟพยายามโน้มน้าวว่าหากยึดบริษัทสโตมักคืนมาได้ และโชมะกลายเป็นผู้นำโลกกรานิวก็จะสามารถสั่งหยุดการผลิตขนมความมืดได้ ขนมความมืดเป็นสิ่งที่ใช้ในการครอบครองโลกกรานิวหากโชมะขึ้นเป็นที่หนึ่งแล้วแล้วก็การมีอยู่ของขนมความมืดและการรุกรานโลกมนุษย์ก็คงไม่จำเป็นอีกต่อไป และก็สามารถปิดผนึกประตูมิติกันได้อีกด้วย โชมะเริ่มหวั่นไหวกับคำพูดของนีเอฟแต่เขาก็ได้บอกข้อเสนอแรกก็คือ ขอให้นีเอฟคืนฮิโตเพรสที่อยู่ในมือของบริษัทสโตมักกลับคืนมาให้หมด ทางด้านซาจิกะได้ตามฮันโตะที่เอาของฝากไปให้กับลาเคีย ซึ่งในตอนนั้นเองเขาก็กำลังทดสอบยาแก้พิษที่ได้มาจากเดนเต้ และก็ทำให้ซาจิกะได้เห็นร่างกรานิวของลาเคียกันอีกครั้งซาจิกะรู้ว่าลาเคียเคยลักพาตัวมนุษย์ แม้เธอจะเคยคิดกันเอาไว้แล้วก็ตาม แต่เธอก็อดสับสนกันไม่ได้ แล้วก็ได้กล่าวโทษถึงความอ่อนหัดของตัวเอง อีกด้านหนึ่ง โชมะเห็นรีเซลเข้าไปในเต็นท์ของหมอดู แต่แท้จริงแล้วหมอดูคนนั้นเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ของบริษัทสโตมักและรีเซลเดินทางมาที่นี่เพื่อตรวจสอบสถานะการเก็บสะสมฮิโตเพรส โชมะพยายามแย่งชิงฮิโตเพรสแต่ถูกรีเซลขัดขวาง และในจังหวะนั้นหมอดูก็ถือฮิโตเพรสหนีไป โชมะไล่ตามและติดต่อลาเคียก่อนจะแปลงร่างเป็น KAMEN RIDER GAVV เพื่อเข้าต่อสู้ในระหว่างนั้นเองรีเซลเริ่มทำลายตึกที่อยู่รอบๆบริเวณนั้นลาเคียได้รีบไปยังจุดที่ตึกถล่มซาจิกะและฮันโตะตามไปช่วยเหลือผู้คนที่ติดอยู่ในซากปรักหักพังซาจิกะที่ได้เห็นลาเคียพยายามช่วยเหลือมนุษย์อย่างสุดความสามารถเธอรู้สึกเสียใจและตัดสินใจที่จะช่วยลาเคียที่กำลังจะพยายามเริ่มต้นใหม่หมอดูได้แปลงร่างเป็นกราเนลและเขาก็ถูกกาบุจัดการลงได้สำเร็จโชมะที่แย่งชิงฮิโตเพรสกลับคืนมาได้ได้นึกถึงคำพูดของนีเอลที่บอกว่าหากหยุดการรุกรานของประธานาธิบดีบ็อกก้าได้โลกมนุษย์ก็จะกลับมาสงบสุขอีกครั้งหลังจากนั้นนีเอลได้คืนฮิโตเพรสให้กับโชมะตามสัญญาทำให้โชมะตัดสินใจเดินทางไปยังโลกกรานิลพร้อมกับนีเอลนีเอลจะปิดประตูที่เชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับโลกกรานิลเพื่อไม่ให้มีกรานิลเข้ามาบุกรุกโลกมนุษย์กันได้อีกแต่นั่นก็หมายความว่าโชมะจะไม่สามารถกลับสู่โลกมนุษย์ได้แต่ถึงอย่างนั้นเพื่อปกป้องโลกมนุษย์โชมะก็ตัดสินใจก้าวเข้าสู่ประตูที่นำพาไปสู่โลกกรานิลพร้อมกับนีเอลซึ่งทั้งหมดนี้แลงโก้ก็ได้แอบมองเหตุการณ์นี้อยู่ในตอนต่อไปโชมะตอบรับข้อเสนอของนีเอฟและแทรกซึมเข้าไปในโลกของกรานิลเพื่อโค่นล้มประธานาธิบดีบ็อกกาโชมะทำตามแผนของนีเอฟมุ่งหน้าไปยังห้องทำงานของประธานาธิบดีเพียงลำพังในขณะเดียวกันที่โลกมนุษย์ฮันโตะลาเคียและซาจิกะพยายามอย่างหนักเพื่อพาตัวโชมะกลับมาแต่คนที่มาช่วยเหลือกลับเป็นคนที่คาดไม่ถึงในตอนการตัดสินใจของโชมะไฮไลท์ของตอนหน้าโชมะก็จะไปบวกกับบ็อกก้ากันนะครับซึ่งเขาจะลอบเข้าไปที่ห้องทำงานของบ็อกก้าด้วยการปลอมตัวเป็นนีเอฟจากภาพที่ออกมารอบแรกก็คงต้องแพ้ไปตามระเบียบและพวกฮันโตะกับลาเคียก็จะมาช่วยโชมะหนีกันอีกทีก่อนจะมาเคลียร์ใจกันแบบเต็มๆกันคนที่จะพาฮันโตะกับลาเคียไปโลกกรานิลก็น่าจะเป็นพี่แลงโก้กันนั่นเองนอกจากนี้ก็จะมีฉากย้อนอดีตที่ซอมหรือปู่ของโชมะคุยกับนีเอฟกันด้วยคราวนี้เราอาจจะได้รู้เป้าหมายที่แท้จริงของเขากันแล้วก็ได้และนี่ก็เป็นเรื่องทั้งหมดจาก KAMEN RIDER GAVV ในตอนที่ สี่สิบห้า นี้แล้วคนอื่นๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนีเอฟจะมีเป้าหมายตามที่เขาบอกกันหรือเปล่าหรือมีอะไรแอบแฝงกันอีกและเดาตอนจบของเรื่องนี้ออกมาในรูปแบบไหนกันบ้างก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ